ออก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 เออ โอ้โหได้ช้างเอลลี่มาเปิดกาชาในไอดีหลักนะครับ เอ้ยพูดผิดไอดีรองไอดีรองไอดีรองผมพูดผิดครับ ผมจะเปิดล่า cony บินครับนี่ cony บินดุ มาจะได้หรือเปล่า ออกมา ขอ cony บินดุ ขอ cony พูดออกมือ อือหือบาวเลือดร้อนโอ้โหเปิดไม่ออกนะครับ มาขอ cony cony จงออกมา ออกมา ขอ cony เบสแล้วกันถ้าไม่ออกอ่ะ cony เบส ออก โอ้โหไม่ออกเลยมา เปิดกันต่อครับ จะออกไหม cony พูด ขอ cony บินดูขอ ไอดีรองอ่ะ ไอดีรองขอ cony บินดู ออก โอ้โหได้ตัวเดิมอีกแล้วอ่ะเสียดายจัดมาเปิดกาชากันต่อที่ไอดีเทพแห่งจอมเบี้ยวเบกูบินนะครับจะได้หรือเปล่า cony ตัวนี้ออกมา ออกมาเถอะ cony ขอ cony โอ้โหไม่ออกเลยครับ cony อลิบิลไอ้ไม่ใช่ cony บินดูออกมา cony บินดู บินดู โอ้โหอัดคลิป8 โมงกว่านะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเอาไว้คอมโบได้ตัวนี้ มาขอบินดู ขอบินดูเถอะขอบินดู ขอบินดู โอ้โหตัวเดิมอีกแล้วตามมาหลอกหลอนทำไม โอ้โหเฮ้ย อย่างฮาเลย เอาละ ขอบินดู ขอละ ขอบินดู ขอ โอ้โหไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกาชากันต่อที่ไอดีตัวบินนะครับอยากได้ cony บินดูเหมือนกันครับนี่ไอดีนี้ต้องได้แล้วล่ะ ออกมา cony อเลสบิน ออกเถอะออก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 เออ โอ้โหได้ช้างเอลลี่ครับ โอ้โห อยากได้บินดูครับไม่ได้เอาช้างเอลลี่ครับท่าน โอ้โห ขอบินดูขอตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยออกเถอะรอบนี้ ไหนๆก็ดวงดีแล้ว ขอ cony บินดู ออกมา ไหนโอ้โหไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกาชากันต่อที่ไอดีสาวๆครับขอ cony บินดูออกมาเลย จะออกไหม cony บินดู ออกมาเลย อันนี้สาวๆนี่ยิ่งชอบเลย conyบินดูดิ ออกมา โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่าน มารอบสุดท้ายละจองไว้ ขอบินดูหน้า ตัวนี้อย่างเก่งเลยนะ คือ ผมว่าน่าจะโดน nerf เยอะแล้วครับ เพราะว่าป้อมนี่มัน buff ให้ถึกขึ้นครับ โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่าน มาเปิดกาชากันต่อที่ ID แสงมืดนะครับ เนี่ย อยากได้ตัวนี้มากอ่ะ มี90ใบ ขอเถอะ cony อันนี้เอ้ย cony อันนี้ ผมต้องไปเปิดตู้แสงมืดเก่าด้วยนะ ต้องเก็บไว้ด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่ออกเลย ขอดวงดีเถอะขอร้อง ยังไม่เพิ่มเลนดาบราชาจระเข้เลย เนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลยนะ คือเก่งมากอ่ะ ออกเถอะ จะได้หรือเปล่าเนาะจะได้ไหม จะออกไหม cony พูด โอ้โห เอ็ดเวิร์ด โอ้ ไม่เอา ไม่เอาตัวนี้ ไม่เก่งเลยตัวนี้ ป้อมก็ถือขึ้นด้วยนะ ถ้าเป็นตัวตีป้อมสายพลังดี คือ เริ่มตีลำบากแล้วผมลองใช้ดูแล้ว โอ้โห ไม่ออกเลย ผมลองใช้ดูแล้วครับ เป็นบาวซันต้าครับ คือป้อมมันถึกขึ้นครับ โอ้โห แบบ คือตีป้อมลำบากมากเลยครับ เอาละ จะได้ไหม จะออกไหม มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนนี่คือพอตีง่ายอยู่ เพราะว่าผมก็ใส่เกียร์พลังถึกเยอะอยู่ครับ โอ้โห ออกตัวเก่าทำไมเนี่ย ตัวนี้ผมมีแล้ว เฮ้ย แต่ก็ดวงดีแฮะ มาเปิดกาชากันต่อที่แสงมืด2นะครับ อยากได้ cony ตัวเดียวดิ มาเลย พอดีจะเอาไปเปิด ถ้าแสงมืดเก่าด้วย โอ้โห ออกมา โอ้โห บูนักข่าวไม่เอา โอ้โห เอาไปย่อยทิ้งเลยครับ เป็นคริสตัลได้เลยครับ แล้วก็ไปแลกเป็นกบครับ กบม่วงด้วย เออโห ไม่ออกเลย ไหนจะออกไหม cony พูด ออก โอ้โห ไม่ออกเลยครับท่าน ป้าจะออกไหม หลายใบนะเนี่ย200กว่าใบเลยนะเนี่ย จะออกไหมไอ้ดีเดียแต่ว่าผมจะไม่เปิดบทครับ โอ้โห ไม่ออกเลย มา10ใบสุดท้าย ออกไหมพอดีต้องเปิดคลิปอื่นด้วย ออกมา จะออกไหม โอ้โห เฮ้ยไอ้ดีเริ่มเกลือแล้วนะครับท่าน แต่ไม่เป็นไร ขอให้ได้เถอะรอบสุดท้ายแล้ว ขอได้เถอะ ขอได้เถอะ ขอ โอ้เพียง โอ้โห เฮ้ย ดวงดีจัด What the โอ้โหเปิดได้เฉยเลย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะไอดีนี้เปิดได้เฉยเลย โอ้โห เปิดได้แค่ไอดีเดียวด้วยครับท่าน โอ้โหดวงดีจัดเลย มาเปิดกาชากันต่อที่ไอดีสุดท้ายนะครับ เป็นไอดีหลักผมเอง ก่อนอื่นผมต้องไปรับตั๋วก่อนนะครับ ดี ดีครับ รับแล้วครับ ดี ว่าจะเติมต่อครับไอดีดี ไหนจะได้ไหมคนนี้อลิสบิน ยังไม่ได้สองตัวเลยเนี่ย อ่ะ ขอโคดี้บินดูออกมา ไอดีแสงมืดดิดวงดีจัดเลย คิดถูกนะที่เปิดต่อนะไม่งั้นจะไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห แกสำราญไม่เอา จากนั้นเปิดตู้ล่างดีกว่า อยากได้โคดี้เบสเหมือนกันน่ารักมากอ่ะ อยากได้ จะออกไหม ขอโคดี้เบสออก โอ้โห คนละตัว เดี๋ยวขอจามก่อนนะ <coughs> โอ้ยเสลดติดคอ แต่จะออกไหม โคดี้อลิสบินเอ้ยไม่ใช่โคดี้พูด ขอโคดี้พูด ขอ โอ้โหฮีเบะมารอบสุดท้ายแล้ว เก็บตัวกระชากไว้ดีกว่า เก็บตัวกระชากไว้ พอดีว่าจะเก็บไว้เปิดโคโลบัว แต่ว่าพอตู้บินมาปุ๊บนี่อยากได้เลย โอ้โห คือเหมือนมาผ่านรูบี้เลย ผมต้องเติมต่อเลยครับ เติมเกมน่ะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปฝากซื้อไอดีผมแล้วกันนะครับ โอ้โห น่าเกลียดจังเลย เฮ้ย บ้าปะเนี่ย เอากบมาใส่ในตู้ทำไมเนี่ย โอ้โห เกมแล้วครับเดี๋ยวคลิปใหม่ค่อยเปิดกันใหม่ครับ โอ้โห เปิดไม่ออกเลยครับไอดีนี้ก็ ยอมรับสภาพเกลือกันไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ